โดดโดด โดด โดด อืออยู่สะดุ้งนี่พี่น้องโดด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  อือพี่น้องเบิ่งป่า มีแต่ป่าอ้อยต้อยพี่น้อง เอา มาโพดมาโพดแต่เบิ่งในตักเอาครับวันนี้เอ้ยเบิ่งครับสะดุ้งนี่เบิ่งแน่ เอ้ยเบิ่งพี่น้อง จักกิโลพี่น้อง อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยอย่ามาเด้อบ่าวอาทิตย์ห้องนี่ เออ โอ้ย
บ่าวอาทิตย์
ครับผมผมอ่อนซ้อนครับพี่น้องอ่า เสียใจแห้งครับไปทายอยู่ทางฝุ่นบ่ถือป่ามาถือเห็นอยู่นี่พี่น้องถือไอ้หยะเลยพี่น้องเออดีใจน้ำเพิ่นผู้เพิ่นได้เสียใจน้ำเพิ่นผู้เพิ่นบ่มาพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา <laughs> เอาเสียละ ผู้ใดละห้องเอื้อนบ้าอาทิตย์บ่หันเสียละ
พูดน่ะ
ยกมือละผู้ใดครับนั่นรายงานตัวเนี่ย
กะลีไทย
กะหรี่ไทยครับใส่ละเหลียวเบิ่งหน้าเพิ่นกัน กะหรี่ไทยเขื่อนน้ำมูล โอ้มาทีมงานเกหุ่นมาบ่เกหุ่นใส่เกหุ่น โอ้เจ้าที่เกหุ่นขอยบ่เหลียวเห็นเจ้าขอโทษหลายๆขอเห็นแต่ข้างหลังเจ้า เจ้หุ่นครับเจ้หุ่นเจ้าที่นี่เจ้หุ่น <laughs> พี่น้อง โอ้เจ้ขาวกะหรี่ไทยว่าท่านว่าโอ้ยเนาะ โอ้ยขอยว่ามันอัน เอา
อ๋อ
บ่เห็นกันดนนะครับผมนี่ เอาถือละเจ้หุ่นเจ้าเอามัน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  นี่แหละครับผมนะครับเห็น เห็นแต่เราอยู่น้ำห่านหมอลำได้พี่น้องเด้อบ่ได้แท้เราก็ไหลมาตึกป่าอยู่บ่ได้แท้ เออ นอนเติบลงเฟซอยู่น้ำหมอลำพุ่นแม่พี่น้องเอ้ยพวกนั้นนี่
ก็ปิดวงแล้ว
เอาเพิ่นผิดฤดูกาลแล้วเจ้าก็มาหาตึกป่า <laughs> มันมันเจ้หุ่นมันมันเจ้าเอา เอา โอ้ โอ้เจ้าบาทก็
ฮะ เนี่ย
เอา นี่นะครับผม ตึกเตือนแล้วเพิ่นก็ จักให้ผู้ใดคั่วให้เด้อครับนี่ได้ถือกันไปหลาย <laughs> เจ้หุ่น <laughs> เออ เอาโอ้มันคึมผมพี่น้องคึมคึมจังหน่อยนะครับผม
เมืองน้องแก่อยู่บ่
อ่ะฮะ
เมืองน้องแก่อยู่ มันคือบ่เอิ้นเฮามา
เอาว่าเรื่องจังหวะนี้พี่น้องนะครับ เบิ่งจังหวะนี้ของเก้งหุ่นนะครับ โอ้ตาผมก็สิได้ไปตัดแว่นไหมดอกครับแว่นกับแว่นกับมัวแล้ว นะครับ เป็นลายต่างแหละพี่น้องเอ้ยแต่ทัดตะพัดกล้องตกน้ำมานี่เบิ่งดูครับ เอามันมันเก้งหุ่นเอานี่ครับ
เกาหลีไทยเด่น
เอ้ยพุ่นครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งจะเบิ้งสะดุ้งพุ่นครับเบิ้งกะหรี่ไทยบ่ทันมา ใช่ล่ะ ไหนไหนไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน อ้าวอันนี้อันอันนี้ได้ตามตามของได้เพื่อนของผู้ใดน้อยก็ได้น้อย อ่าของผู้ใดง่ายก็ได้หลาย เก้หุ่นบ้างนะเก้หุ่นจำเจ้า ก็ได้บาทละหลายแท้ อ่า พระเจ้าว่าผู้ใดผู้ใดน้อยก็ได้น้อย เออ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งสองคนนี้มา เดี๋ยวเบิ่งสองคนนี้มาโอ้กูกูก็สิบ่มีสิทธิ์ไงนะเขาดอก <laughs> มันเสี้ยนแดงครับนี่เดี๋ยวเบิ่งกัน นี่ครับผม เอาจะคือบ่ยกน้ำเพิ่นนี่สองคนนี่ไหมเบิ่งดู สะดุ้งนี่ก็ถือพอได้ปิ้งอยู่ครับนี่นะครับ โอ้ยผมมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยผมจะมาแต่ช่วงสองโมงเด้เนาะบ่ฮู้นะครับ ถ้ามาเลยมานี่เลยก็สิได้ ก็สิไข่อยู่ครับพี่น้องนะครับ อ่ะ
โอ้ยคนน่ะเจ้ากวดถนนลง
ครับผมชื่นชอบพี่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องด้วยนะครับผม ยกยอยกสะดุ้งนะครับผมประตูระบายน้ำบ้านกุดแคนมาเบิ้งเจ้หุ่นอีกครับผม เอา ว่าจะไหนครับ ว่าจะไหนครับเจ้หุ่นโดดแล้วเจ้หุ่นโดดแล้วเด้ โดดแต่ละโดด โดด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 มีตาป่าเอ้ยต่อยครับพี่น้องนี่นะครับนี่เอา โอ้ยออกกับพ้องกัน มันขาดบ่เจ้หุ่น สะดุ้งขาดบ่ สะดุ้งขาดไหมครับโอ้ยเบิ่งครับ โอ้ยครับพี่น้อง
ขาดมันหลอด
เอา นี่แหละพี่น้องไปแล้วเงินก็ไปน้ำมันไปเลี้ยงเรามามาล่ำเนี่ยหมอลำผู้บ่าวเนี่ยหมอลำอะไรนี่ ราคาผมสะดุ้งบ่ทันได้มีซื้อ <laughs> อ่า เอามันมันช่วงนี้ปิดฤดูกาลแล้วแจ้งหุ้นหมอลำก็ได้เออหาอยู่หาอยากเข้าบัดนี้ เขาสู้หมดปลาน้ำแดงแล้ว บ่หยอกเราเด้อซื่อๆที่พี่น้องเด้อนะครับ อ่า มวนนัวหัวมวนกันไปนะครับผมผมกับผู้นึงก็กันมักเบิ่งหมอลำ ชื่นชอบนะครับ อ่าในศาสตร์และศิลป์ของการแสดงนะครับ อ่าเคยเป็นศิลปินเคยเป็นนักดนตรีแหละพี่น้องผมนะครับบ่าวอาทิตย์ เออ พุ่นครับผมเสียเขียวๆพุ่นนะครับอันนั้นมาจากทีมทางไหนบุครับพุ่น ป้าเพิ่นก็ได้หลายกันนี่พี่น้องพุ่น โอ้ยครับนี่มีสะดุ้งบ่จักหลังนะครับอยู่นี่นะครับผม เอา
เป็นน่ะปลามันตื่นนั่นก้อนหิน
มาเบิ่งสะดุ้งนี่อีกคือเขาครับเกหุ่นเขานี่ครับผม หลังจากเกปูนะครับเขา อ่ารุ่นกันไปแล้วนะครับคลิปเมื่อกี้นี่มาเบิ่งเกหุ่นครับ อ่าเกหุ่นของเขากะ เป็นเซียนที่หาอยู่หากินคนหนึ่งครับที่ บ่ว่าสิไปลงป่าน้องได้นะครับนะครับ บาดเจ็บกันมาหลายครับพี่น้องนะครับบวชกันหลายแล้วนะครับพอเลี้ยงนี่ครับว่าเต็มตู้แล้วนะครับ เออ แต่ว่ามื้อนี้มาบ่ได้เสียบัตรจักบาทแต่ว่าเพิ่นครับ อ่าได้รุ่นเลยพี่น้องนี่นะครับได้รุ่นเลย เก่งหุ่นได้พอลอยรถไป ป้า ดเก่งหุ่นได้เกือบสองร้อยกิโลแล้วพี่น้อง ป้าดโธ่ มาแต่มาแต่เช้าพุ่นเตี้ย โอ้ยมื้อเช้านี่ได้เกือบสองร้อยโลแล้วครับนะครับ ป้าดโอ้ยพี่น้อง เอามัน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 มือเพิ่นได้ครับนี่ครับดีใจน้ำเพิ่นครับผม เอากับพ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่า หลังจากที่จะ ขายพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ อ่าแล้วก็ หลังจากที่บาดเจ็บมาหลายๆหนอง <laughs> ไปน้ำหนองกับบาดเจ็บหลายพี่น้องเอ้ย บัตรละห้าร้อยบัตรละสามร้อยบัตรละเจ็ดร้อยไปหมดครับนี่บัตรละพันก็ไป อ่า ย่านแต่บ่ได้ป่าราคาบัตรบ่เกียงว่าซั่นนี่ทีมนี่นี่ครับนี่ ถ้ามื้อนี้บ่ได้เสียบัตรเด้เนาะเกียงหุ่นเนาะ บ่ได้เสียเพราะบาทเสียแต่ค่าน้ำมันมา พุ่นนะครับผมเอา เออพุ่นนะครับผมเป็นตะมันบ่ครับพี่น้องเอ้ยครับนี่นะครับ ปีนี้น้ำบ่ไหลดีพี่น้องนะครับหลังจากที่มาทาย สองสาม ปีขึ้นหลังนี่ให้ว่าปลาเนี่ยโอ้ยยืดหม่องนี่ให้ว่า อ่าผู้ใดผู้ใดก็ถ้าเบิ่งคลิปอยู่ประตูระบายน้ำกุดแคนนี่พี่น้องนะครับเออแต่ปีนี้ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะน้ำก็บ่ไหล นะครับแต่ก็พอมีปลาพอได้ให้ตัก พอให้ได้ยกนะครับอ่าพอได้ เอฟ ซี พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องนะครับ นะครับก็ เอา กับทีมงานก็ปืนบกปืนบากมาไปอ้อมโลกพี่น้องเอ้ยอย่าให้ได้พี่น้องพี่น้องได้เบิ่งคลิปนะครับ อ้อมมาแต่ทางพุ่นอีหยังโน้นสังพุ่นพี่น้อง พุ่นท่าเครื่องพุ่นแล้วก็มาทางบ้านบุงแก้ว มาจอดมาฮอดจอดถึงบ่หันพี่น้องนะครับนี่นะครับมาฮอดประตูระบายน้ำนะครับ แต่มันมาแตมื้อเช้าก็สิได้คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆอยู่ดอก นะครับผม เอา บ่เป็นหยังมาซาก็ดีก็บ่มาดอกนะครับผม อ่า แต่ว่าอันขอบเพิ่นเฮ็ดดีๆพี่น้องนี่ขอบขอบนี่ครับอู้นี่ครับดีใจนำเพิ่นอยู่นะครับ อันนี้ครับมันเฮ็ดเฮ็ดเป็นผนังกันน้ำไม่ให้กันสุดนะครับพี่น้องนี่นะครับดีอยู่ครับดีอยู่นะครับ พักพักพุ่นก็สิเป็นมองกัน ตึกสะดุ้งได้บัดนี้น้ำขึ้นมาบัดนี้พุ่นพี่น้องเห็นบ่เทิงๆพุ่น เออเป็นสิ่งที่ดีเด้พี่น้องคันน้ำมาฮอดภาคนี้ก็สิอยู่ภาคนี้นี่นี่พี่น้องนี่ภาคข้างล่างเนาะครับเนาะ ภาคที่สองก็ขึ้นไปพุ่น นี่เป็นมองเป็นมองให้ว่ายืนตุกสะดุ้งได้บ่ต่อพี่น้องนี่นะครับ ดีอยู่ครับดีอยู่ดีอยู่ เอา นี่ครับ ทาง หน่วยงานของชลประทานเพิ่นนะครับได้ปรับปรุงซ่อมแซมนะครับนะครับ ประตูระบายน้ำนะครับ หนองเรือครับผมนี่นะครับให้เป็น ที่ นี่หลังจากที่ผมว่านี่ครับ คลิป ที่ไปทั่วโลกให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ ทาง หน่วยงานนะครับชลประทานและก็หน่วยงานของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเล็งเห็นว่าต้องปรับปรุงซ่อมแซมนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพิ่นเรียนมาเบิ่งเองเลยครับพี่น้องผมมามื้อนั้นนะครับ ทาง หน่วยงานชลประทานบ่นะครับน่าจะเป็นชลประทานครับที่เพิ่นมี ดูแลนะครับผมนะครับ ก็ดีครับนี่นะครับได้เผยแพร่ไปนะครับทั่วโลกให้ทั่วโลกได้รู้ว่า ประตูระบายน้ำกุดแคนเฮานะครับ มีหม่องทำมาหากินนะครับเป็นแหล่งทำมาหากินนะครับให้พี่น้องได้ทำมาหากิน นะครับเป็น ที่ ชาวโลกได้ได้ได้เห็นกันนะครับผมนะครับ ซึ่ง ก็ ทีมงานทางไทยอีสานเฮากับประทับใจนะครับที่ได้เผยแพร่ไปนะครับผมแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นได้เพิ่นได้มาปรับปรุงซ่อมแซมนะครับนี่นะครับ นะฮะบูรณะให้มันดีขึ้นก็เก่าครับพี่น้องนี่นะครับผม อ่ะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ครับทุกท่านที่ ที่ กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อ่า อ่า ชาวโลกได้เห็นนะครับผมนะครับเป็นที่ชื่นชม เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของชาว ชาวโลกครับผมนะครับ Facebook YouTube ช่องอีสานนะครับก็ดีใจนะครับที่ ได้เป็นส่วนสื่อกลางได้เผยแพร่ให้พี่น้องชาวโลกบ่ว่าที่ต่างประเทศ นะครับหลายๆจังหวัดได้เห็นกันนะครับผม อ่ะขอบคุณขอบคุณที่สำคัญคือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็บรรดาเซียนสะดุ้งเซียนแหทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับช่องไทยอีสานตลอดมาครับผมกู้กันมาประมาณสี่เจ็ดปีแล้วพี่น้องนะครับ อ่ะส่วนไปต่อ ไปต่อพี่น้องไปต่อครับผม เก้หุ้น ไปไหนจังหวะนี้ เอา จังหวะนี้ก็สิประมาณเกือบโลอยู่ดอกครับนี่เครื่องโลบ่ ครับผมมันก็ มืดๆจังหน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่น้องนี่แล้วไอ ไอ ได้ละครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเกเกอัน
ดีไทย
มันยังล่ะเสียงยังล่ะเสียงยังในห้องผู้ใดห้อง โอ้ยพุ่นครับผม โอ้ยพุ่นครับผม พูดนะไอ้เนี้ยคือกันครับผมนะนะครับ โอ้ป่า ป่าทั่วผมเนี่ยบ่อยู่เพิ่งจากสองโลพี่น้องนี่เกือบสองโลเลยครับเนี่ย สมดอกห้องอยู่ดอกพี่น้องเบิ่งดูครับผมเนี่ย เอา
นะโอ้ย อันนี้ไม่ได้โอ้ย
เออดอกไฟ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 ซะละ เออเบิ่งพี่น้องเนี่ย
ปูเจ็บปู
โอ้เจ็บปูลงมาแล้วโอ้สะดุ้งแล้วจังไดจังงันแกนปากที่พี่น้องเบิ่งดู ป้าดป่าจะได้จะมาแกนสะดุ้งแล้วแถบเบิ่งดู โอ้ยบ่อยู่เลยบาทนี่สามกิโล บาทละสามกิโลอยู่บ่พี่น้องนี่โอ้ย ป้าดโธ่ครับผม เอา สุดยอดแล้วก็สุดยอดแล้วก็สุดยอดครับผม เอามันมันเจ๊ปูมันมัน ป่าจะได้มาแกนสะดุ้งแล้วแท้ บางดูเก้หุ่นก็อยู่ข้างๆอยู่เก้หุ่น มันเรามาถืออัญญาแท้ เมื่อเช้าแห่งถือกันก็นี่ตีโอ้คือบ่โทรหาคนเนี้ย คือบ่โทรหาคนเนี้ยโทรหาคุกกุ้งอยู่บ่ <laughs> เอามัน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 บ้าที่ไปงุ้มปวงไอ้พุ่น มาแล้วแทบเถียดไปทางสิเข้าไปทางเครื่องสิเข้าไปทางบ้านบุงแก้ว โอ้กระจวด โอ้สวดสิมาหอดพี่น้องเนี่ยเอา เอานี่ครับผมนะครับ ซ้ำกันกับหนึ่งหกหกเก้าคือจังเพิ่นว่านี่ล่ะบ่แต่ว่าป่าถึกอยู่จะแล่นต่ำพี่น้องอ่า คือกันกับหนึ่งหกหกเก้าเพิ่นว่าคนป่วยอยู่เสแล่นต่ำคือกัน <laughs> เอ้ยเอา บ่เป็นหยังครับพี่น้องนี่ มัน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 ครับเก้หุ้นครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องนะครับให้พี่น้องอ่าทั่วโลกได้เบิ่งกันนะครับผมนะครับสำหรับการหาอยู่หากิน ยกย้อนสะดุ้งยกสะดุ้ง ประตูระบายน้ำ อ่าหนองเรือครับผมบ้านกุดแคนครับพี่น้องครับเบิ่งสไตล์การยกย่อสวยๆของเจปูครับดากเราจะเอ็นออกไปข้างหลังครับพี่น้องดากเราจะเอ็นออกไปสวยอีหลีครับ ดากเราจะเอ็นออกไปท่ายกของเรางามอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่งนะครับผม ว่ามันเป็นบ่ผมย่องเด้ เราท่ายกเราสวยอีหลีเด้อพี่น้องนะครับ นี่ สวยงามอีหลีครับนี่ เอาให้เรามันมันครับพี่น้อง ให้โซกให้มันนะครับ เอา บาดเจ็บมาหลายแล้วครับผมผิดหวังกันมาหลายแล้วครับ ถึกตัวกันมาหลายครับผมผู้บ่าวกับตัวก็หนักคือกันเราก็ได้นะครับผมนี่ นะครับผิดหวังแล้วครับผม หาคนรักแท้ผมมีจักเทื่อแล้วว่านะครับผม <laughs> โอ้ยพอไปมามันสวยบ่ <laughs> โอ้โอ้โอ้ย เอาเอาสู้ๆเอ้ยคอยเป็นกำลังใจให้เจ้าคือเก่านั่นละ อ่า นี่ครับผม เอาบังเก้หุ่นจังมานี่ เออเอานี่ครับผม เก้หุ่นไปนั่งดมยามาแล้วจังหวะนึงแล้วถือคักหลายว่าท่านเอ้ยครับพี่น้อง เอา ป่าดอสีไฟเดี๋ยวผมจังมา
นั่นน่ะ เจ๊ได้นั่น
อันนี้เก้ได้อีสนี่ใกล้ๆแล้วเก้หุ่นนี่ มันบ่เสียนทางเลนเนาะครับนี่ มันเบ้าทางเลนเนาะครับนี่ ป้าถือคือกันครับนี่ครับ โอ้ยครับนี่ครับนี่ สะดุ้งนี่ก็จังคือกันครับนี่ อุ้ยครับนี่ครับเอาตักเอาครับ เสี้ยนทางเลนเนาะครับนี่ที่พ่อเด้นี่ครับนี่ ว่าไงศาสตร์น้องหานตี
อืม
ใช่ละเบิ้งเราชัดๆกันเนี่ย โอ้ยสันเสี้ยนทางหนองหานน้องตักเสี้ยนทางกลุ่มพม่าหนองหานกับมาพี่น้องนี่เอา มองหันกับเมียรถหนึ่งหรือไม่แม่นตีหนองหาน โอ้สมเกียรติตัวนะโอ้นี่ครับเบิ้งเกียรติปูจังหวะนี้ไหม
อืม
ตาป่าอ้อยต่อยครับ
เต็ม เต็มถังละ
อู้พี่น้องเอาดีใจนะเพื่อนครับ มื้อนี้แห่ไปเลยเนาะครับแห่บ่ถือมันบ่ แห่บ่ปานใดเนาะ แห่ถือบ่พี่น้อง
เดี๋ยวให้หมดไปนี่
โอ้ดีใจนะเมื่อเพิ่นถือผู้เพิ่นถือเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็ดีใจคือกันพี่น้องครับทีมงานไทยอีสานของเฮาที่มามาพ้อแบบนี้หลังจากที่มาแล้วมันบ่ถือป่านั่นพี่น้องนะครับผมก็ เมื่อยอยู่ครับไปหาเรียนไปทายแต่ละหม่องนะครับ อ่า น้ำมูกน้ำมันกับแพงอยู่พี่น้องนะครับชั่วโมงเนี่ย
ที่เด็กมันมาใหม่ก็มีกัน
นะครับ ฮะ
นี่ผู้ใดนะ มา
ทยอยมากันนะครับผมเอา สู้ๆไปครับผม เพิ่งเก็บผูอีกจังหวะหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิเป็นยังไงครับผมนี่นะครับ
โอ้เป็นยังเป็นตานะ
มาเบิ่งสะดุ้งนี้ก่อนเด้อโฆษณาก่อนสิมาฮอดเจ๊ปูเฮา นี่ครับสะดุ้งนี่ครับ พ่อใหญ่ยังก่อนน้องหันก่อนนี่พ่อใหญ่ซาดบ่
โอ้
พ่อใหญ่ซาดเจ้าคือว่าเพิ่นปวดใส่พ่อใหญ่ซาดโหดขนาดนี้โอ้ยโอ้ยโดดโดดโดดพ่อใหญ่ซาด เอา เจ๊ปูกับเจ๊ปูเถอะว่าพ่อใหญ่ซาดว่ากูก็จังคือกันล่ะพ่อท่านว่า <laughs> เอาปื้อพี่น้องเอ้ย เอา ก็คิดพ่อบาทย้ำบวชไปลงบาทละสี่ห้าร้อยดีพี่น้องเอ้ย เออ
เจ็บปูยกแล้ว
มาถือคักถือแน่แต่บังเอา มาบังเก็บปูบันนี้ เฮ้บโดดบ่เจ๊ อ้าวหุ่นครับผมถือกิลีครับนี่ เอ้ย <laughs> อ่อนซ่อนเพิ่นประสัน
เพิ่นว่าทางนี้บ่ถูกปลาไปเข้ากล้องหมดแล้วว่าซั้น
เสียงห้อง ปลาเขากล้องมันละติเอาสักไหนล่ะ เอาเดี๋ยวข่อยสิถ่ายเอาเจ้ายึกคลิปนึง <laughs> มันอันนี่เดี๋ยวตั้งกล้องไหมนะครับมันบังอันนี่เขาจะถ่ายแล้วมันก็บังนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาถ่ายแล้วอีกคลิปนึง นะครับเบิ่งคลิปนี้ไปครับนี่ เอา นี่ครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อกลับไปเบิ่งจากของเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนี่ เอฟ ซี บรรดาเซียนสะดุ้งสุขุสุคน
นี่ฮะ
อ่าเอา นี่แหละครับผมผู้ มาหาอยู่หากินนะครับยกย้อยกสะดุ้ง ให้เบิ่งบรรยากาศการหาอยู่หากินนะครับ นี่ครับ นี่มาเบิ่งเจ้าของพี่น้องนี่ เอาถืออัญญาเนี่ยให้มันได้ไปอ้างผู้อันพ่อใหญ่อยู่เฮียนเนี่ยอย่าให้เพิ่นได้จมเพิ่นว่ามาอีกแล้วบ่ได้ก็มาบ่ได้ก็มาเด้มันว่าซุ่มมักนี่เนาะ ขอแต่ว่าได้จุ่มน้ำเด้พี่น้องนะครับ เออ ขอแต่ว่าได้เหี่ยวใส่น้ำ <laughs> เนี่ยมักเนาะเนี่ยครับเนาะ เออ อีหลีเด้พี่น้องเช่นสะดุ้งนี่ผมว่านี่ให้ว่านี่ ได้บ่ได้ก็มาเด้ขอแต่ว่าเพิ่นว่าป่าถือกป่าขึ้นมาซั่น มาเบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง ครับ
ว่าบ่ถูก
โอ้จังหวะนี้บ่ถือครับ เอามันมานมันมานเจ้
เสียงสะดุ้งออดแอดออดแอด
มาเบิ่งเก้หุ่นมันเนี่ยพี่น้อง ใส่เก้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 โดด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  ป้า เดี๋ยวพี่น้อง
สะดุ้งมันสากหลาย
โอ้ยมางามเถอะพี่น้องจังหวะนี้บ่ครับเนี่ย หันหน้ามาใส่กล้องเอ้ยเบิ่งจังหวะนี้ไหมพี่น้อง แก้หุ่น สามกิโลได้บ่จังหวะนี้สามถึงสามโลบ่ ป้า โถ <laughs> นี่ครับผม อีครับ ป้าตัวนี้ครับผม
กินข้าวไปละ กินข้าวไป
เอามัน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 
กินข้าวเที่ยงไปละ
เอามันเป็นมันได้ที่เขากับมันอยู่เลยเกี่ยงหุ่นบ่ว่าแต่เจ้าเดี๋ยวตัวเขาเห็นก็ดีใจ อันพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิคือกันกับผมอยู่ดอกคันผมเห็นแล้วมันเป็นแต่มันพี่น้องก็คือสิเบิ่งก็สิมันคือกันกับผมอยู่ดอกเนาะ มาเบิ่งหันหน้าใส่กล้องแล้วครับวันนี้เก้อันปู่เฮา เก้ปูว่าไงเก้ปู
โดด
เก้ปูก็คือกันพี่น้องอันหน้าทางนี้แล้ว ขึ้นบ่ เออเบิ่งจังหวะนี้แม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้อง โอ้ยจะมาปวดมาโพดแท้ จังขนาด จังบักสัง เอาไปไหนเก้หุ่น ถือจังอยู่สองสะดุ้งนี่ก็ท้ายเอาที่สองสะดุ้งนี่แหละพี่น้อง อ่า แต่ว่านี่ก็พอได้บายอยู่ <laughs> เอามัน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  โอ้ยเอาเอาพี่น้องนี่ครับ ดีใจน้ำเพิ่นได้พี่น้องนี่ได้เพิ่นได้จังซี่ครับก็เพราะว่า ผมบาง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 มือผมไปท้ายนี่เพิ่นบ่ได้ผมก็เมื่อยน้ำเพิ่นอยู่นะครับ เมื่อยน้ำมันเซียนอยู่นะครับผม เอานายจะค่าน้ำมันน้ำมันนะจะค่าแห้งเพิ่นเพิ่นยกนะครับพี่น้องใส่กำลังไหลได้พี่น้องนี่นะครับ อ่า เอาผู้ใดได้ยกสะดุ้งก็คือสิฮู้อยู่นะครับว่ามันเมื่อยมันเมื่อยบ่ครับผม เอา ตุ้นกันไปยาวๆนี่แหละพี่น้องนะครับ อ่ากันไปยืนกันไปเอาห้องแล้วห้องแล้วใส่ละ
เพิ่นเปลี่ยนหม้องใหม่ <laughs> บ่แม่นเพิ่นย้ายหม้อง
แล้วไปใส่ละ โอ้ยห้องเปลี่ยนหม่อง <laughs> เปลี่ยนหม่องกับห้อง <laughs> หอเดี๋ยวว่าไม่ต้องเราป่าถึงนะ เตี้ย <laughs> เสี้ยนกุมมาครับนี่เสี้ยนบ้านหนองแก่ แม่นบ่แก่หุ้น อำเภอเพ็ญบ่ปานเราก็ไปอยู่หม่องได้พี่น้องที่บ้านหนองแก่เนี่ย อำเภอเพ็ญ บ้านนาคู่บ่
อาคู่
โอ้บ้านนาผู้บ้านนาผู้พี่น้องเออแม่นแม่น เอา มันหมานอันนี้เดี๋ยวอยู่บ้านไหนนี่เก็บปู่เจ้า บ้านหลวงปู่ศิลาส่งเขาประกวดนี่ครับ หลวงปู่ หาอะไรหลวงปู่ ป้าโดดแล้วครับโดดเอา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  โดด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 บ้านแก่เป็กครับบ้านหลวงปู่ศิลาครับนี่ครับนี่ โอ้ หลวงปู่เป่าหัวให้เด้นี่ครับนี่หากินมันอีกครับนี่ <laughs> หากินมันหากินมัน เอาประชันกันระหว่างสาวกาฬสินธุ์กับสาวอุดรเด้อคลิปนี้เด้อเอา ไผสิสู้กันได้ สาวกาฬสินธุ์กับสาวอุดร
สายสะพาย
เอา เตรียมโล่ระหว่างสาวกาฬสินธุ์นี่ครับเจ๊ปูกับสาวอุดรธานี นะครับอำเภอเพ็ญครับ ฮะ อันนี้ให้มันเชียงบ่ โอ้
มรดกโลก
มรดกโลกครับพี่น้อง ว่าแม่นเก่าแก่เด้ <laughs> เออว่ามันเก่าแก่เด้พี่น้องเออ
คุณน่ะเพิ่นเปลี่ยนหม้องเออ สะดุ้งจักหม้อง
สดสด สดสดซิงซิงครับพี่น้องนี่ว่ามันเก่าแก่เด้พี่น้อง เก่าแก่แต่มรดกโลกซื่อเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าความสดนี่ต้องยกให้เพิ่นครับชั่วโมงนี้ครับนี่ แต่ละ ถือว่า แต่ละปลา
นั่น
เออนั่นเด้ <laughs> เอา พอได้ตักอยู่ครับ
สะดุ้งแล้วขาดหลายหม้อง
สะดุ้งเจ้าขาดว่าเจ้หุ่น โอ้ยบอกนายพี่น้อง เจ้หุ่นเจ้าคือบ่ปลาก่อนมันขาดได้นั่น ปลาปลามันก็ออกแต่มันขาดสะดุ้งเจ้าขาดไหม <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย เขาเอื้นอ่า เขาไม่สะดุ้งเขาเอื้นสะดุ้งหยังก็คือสะดุ้งไอ้ สะดุ้งอัน อ่าอิหยังก็คือเอื้นอัน
สะดุ้งผ่านศึก
สะดุ้งสะดุ้งปั้นศึก <laughs> เออเอานี่เบิ่งสะดุ้งนี่พี่น้องนี่ เออ ให้มันสะดุ้งก็เอิ้นสะดุ้งผ่านศึกของเกหุ่นนะพี่น้องนะครับ ป้าดเบิ่งป่าพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนบ่ครับผม อ่อนซ้อนบ่พี่น้องเอ้ยครับ
สะดุ้งแล้วของตัวนั้น
เอา